สวัสดีค่ะ ดิฉัน นางสาวจุฑาภรณ์ ไพสิฐสกุลธาดา ตำแหน่งครู ไม่มีวิทยฐานะ โรงเรียนเทศบาลตำบลเขาพนม สังกัดเทศบาลตำบลเขาพนม อำเภอเขาพนม จังหวัดกระบี่ กรมส่งเสริมการปกครองท้องถิ่นค่ะ ปัจจุบันค่ะ ดิฉันได้รับมอบหมายให้ปฏิบัติหน้าที่สอนในนักเรียนระดับชั้นประถมศึกษาปีที่ ห้า และปีที่ หก ค่ะ ซึ่งดิฉันต้องการพัฒนานักเรียนในระดับประถมศึกษาปีที่ ห้า ในเรื่องของการทักษะของการแยกข้อเท็จจริงและข้อคิดเห็นค่ะ ซึ่งเรื่องนี้นะคะ เนื่องจากการวิเคราะห์ข้อเท็จจริงและข้อคิดเห็น เป็นการจำแนกจะเป็นพื้นฐานที่สำคัญไปสู่การอ่านจับใจความในบทความนั่นเองค่ะ ซึ่งเป็นพื้นฐานที่สำคัญในการอ่านจับใจความ หากอ้างอิงตามมาตรฐานการเรียนรู้ของกลุ่มสาระการเรียนรู้ภาษาไทย ตามหลักสูตรแกนกลางการศึกษาขั้นพื้นฐาน พุทธศักราช สองพันห้าร้อยห้าสิบเอ็ด นักเรียนจะเริ่มเรียนในเรื่องของการแยกข้อเท็จจริงและข้อคิดเห็นในระดับประถมศึกษาตอนปลาย และดิฉันจะตั้งใจพัฒนานักเรียนระดับประถมศึกษาปีที่ ห้า เพื่อวางพื้นฐานสำคัญในการก้าวเข้าสู่การทดสอบมาตรฐานระดับชาติในรายวิชาภาษาไทยนั่นเองค่ะ ทำให้นักเรียนนะคะได้วางรากฐานให้นักเรียนได้รับองค์ความรู้ ความเข้าใจ สามารถอธิบายหลักการแยกข้อเท็จจริงและข้อคิดเห็น นักเรียนสามารถแยกข้อเท็จจริงและข้อคิดเห็นได้
และในปีการศึกษา สองพันห้าร้อยหกสิบหก จากรายงานผลการทดสอบทางการศึกษา ระดับชาติขั้นพื้นฐาน โอเน็ต รายวิชาภาษาไทย ผลปรากฏว่ามีคะแนนเฉลี่ยระดับโรงเรียนต่ำกว่าระดับประเทศ ซึ่งมีมาตรฐานที่ทางโรงเรียนต้องเร่งพัฒนาการเรียนรู้ นั่นก็คือมาตรฐาน ท หนึ่งจุดหนึ่ง
จากประเด็นดังกล่าวค่ะ ดิฉันได้นำสิ่งที่ต้องการพัฒนาเข้าสู่การประชุม พี แอล ซี หรือการเรียนรู้วิชาชีพของกลุ่มคลินิกหมอภาษา สังกัดกลุ่มสาระการเรียนรู้ภาษาไทย ซึ่งเป็นกลุ่ม พี แอล ซี ของดิฉันเองนะคะ จะมีการปรึกษาหารือร่วมกันกับเพื่อนสมาชิกถึงงานวิจัยที่เป็น best practice นวัตกรรมการศึกษาที่จะสามารถนำมาพัฒนานำมาพัฒนานักเรียนเป็นแนวทางสำหรับการพัฒนานักเรียนในระดับชั้นประถมศึกษาปีที่ ห้า ในการจัดการเรียนรู้ในเรื่องการแยกข้อเท็จจริงและข้อคิดเห็นให้เกิดประสิทธิภาพและประสิทธิผลตามเป้าหมายและวัตถุประสงค์ที่วางไว้ค่ะ ทั้งนี้เมื่อปรึกษากับเพื่อนสมาชิกกลุ่ม พี แอล ซี คลินิกหมอภาษาเรียบร้อยแล้ว ได้ทำการศึกษาเอกสารที่เกี่ยวข้องถึงรายงานการปฏิบัติที่เป็นเลิศ Best Practice เรื่องการแยกข้อเท็จจริงและข้อคิดเห็นผ่านการใช้เทคโนโลยีดิจิทัล นักเรียนชั้นประถมศึกษาปีที่ ห้า พบว่าการสอนแบบ Activity Based Learning หรือ เอ บี แอล การสอนแบบใช้กิจกรรมเป็นฐาน จะสามารถพัฒนาทักษะการแยกข้อเท็จจริง และข้อคิดเห็นของนักเรียนชั้นประถมศึกษาปีที่ ห้า ให้ดีขึ้น เนื่องจากเทคนิคการสอนนี้แบบ Activity Based Learning เอ บี แอล เป็นการจัดกิจกรรมการเรียนรู้ โดยใช้กิจกรรมเป็นฐานที่มุ่งเน้นให้ผู้เรียน เกิดการมีบทบาทในการเรียนรู้ ทำความเข้าใจผ่านกิจกรรมที่สอดแทรกเนื้อหารายวิชาตามจุดประสงค์การเรียนรู้ นักเรียนจะเป็นผู้ปฏิบัติด้วยตนเอง ผ่านการเล่นเกม ผู้เรียนจะเกิดความสนุกสนาน และสร้างบรรยากาศที่เอื้อต่อการเรียนรู้ของนักเรียนค่ะ ที่กล่าวมาทั้งหมดนี้ ดิฉันจึงได้ออกแบบการเรียนรู้ในรายวิชาภาษาไทย ระดับชั้นประถมศึกษาปีที่ ห้า เรื่องการแยกข้อเท็จจริงและข้อคิดเห็น โดยใช้เทคนิคการสอนแบบ Activity Based Learning หรือ เอ บี แอล การเรียนรู้โดยใช้กิจกรรมเป็นฐาน ซึ่งเป็นเสนอเป็นคลิปการสอนที่ให้คณะกรรมการได้พิจารณา ซึ่งในคลิปการสอนนี้นะคะ ดิฉันได้จัดกิจกรรมการเรียนการสอนตามแผนการจัดการเรียนรู้ชื่อหน่วยที่ ห้า เรื่องวิชาเหมือนสินค้า เรื่องการแยกข้อเท็จจริงและข้อคิดเห็นค่ะ จากการจัดการเรียนการสอนเรื่องการแยกข้อเท็จจริงและข้อคิดเห็นของนักเรียนระดับชั้นประถมศึกษาปีที่ ห้า โดยใช้เทคนิคการสอนแบบ Activities Based Learning หรือ เอ บี แอล การจัดการเรียนรู้แบบกิจกรรมเป็นฐาน ทำให้นักเรียนนะคะ เกิดความรู้ความเข้าใจ โดยผ่านกระบวนการทั้งหมด หก ขั้นค่ะ ได้แก่ หนึ่ง ขั้นสร้างความสนใจ สอง ขั้นขั้นสร้างประสบการณ์ สาม ขั้นปฏิบัติกิจกรรม สี่ ขั้นสร้างความรู้ใหม่ ห้า ขั้นแลกเปลี่ยนเรียนรู้ และ หก ขั้นประเมินผล จากการใช้กระบวนการศึกการเรียนรู้นี้นะคะ ทำให้นักเรียนเกิดความเข้าใจ สามารถแยกข้อเท็จจริง และข้อคิดเห็น มีความเข้าใจในระดับดีมาก และทำให้นักเรียนนะคะ สามารถมีทักษะในการแยกข้อเท็จจริง และข้อคิดเห็น รวมถึงการเขียนข้อเท็จจริง และข้อคิดเห็นจากสิ่งที่กำหนดให้ได้ค่ะ และทั้งนี้นะคะ ยังมีการต่อยอดองค์ความรู้ โดยการเปรียบเทียบความแตกต่างของข้อเท็จจริง และข้อคิดเห็น ผ่านบทความโฆษณา และนักเรียนสามารถนำความรู้ไปปรับใช้ได้อย่างเหมาะสม บรรลุวัตถุประสงค์การเรียนรู้ที่วางไว้ สาม ข้อ คือ หนึ่ง จุดประสงค์ด้านความรู้ระบุว่า บอกหลักการแยกข้อเท็จจริงและข้อคิดเห็นจากข้อความที่อ่านได้ ดิฉันประเมินวัตถุประสงค์ข้อนี้ด้วยการให้นักเรียนตอบคำถามสำคัญ ซึ่งนักเรียนทุกคนได้คะแนนร้อยละเจ็ดสิบขึ้นไป คิดเป็นร้อยละหนึ่งร้อยค่ะ สอง จุดประสงค์ด้านทักษะ ข้อที่หนึ่งระบุว่า สามารถแยกข้อเท็จจริงและข้อคิดเห็นจากข้อความที่อ่านได้ ดิฉันประเมินนักเรียนในจุดประสงค์นี้ด้วยการทำใบงาน เรื่องการแยกข้อเท็จจริงและข้อคิดเห็นรายบุคคล ผลปรากฏว่านักเรียนมีคะแนนร้อยละเจ็ดสิบขึ้นไป คิดเป็นร้อยละหนึ่งร้อยค่ะ สาม จุดประสงค์ด้านทักษะข้อที่สองระบุว่า เขียนข้อเท็จจริงและข้อคิดเห็น จากสิ่งที่กำหนดให้ได้ ดิฉันประเมินวัตถุประสงค์ข้อนี้ ด้วยการให้นักเรียนทำใบงาน การเขียนข้อเท็จจริงและข้อคิดเห็นรายบุคคล ซึ่งนักเรียนมีผลคะแนนอยู่ในร้อยละเจ็ดสิบขึ้นไป คิดเป็นร้อยละหนึ่งร้อยค่ะ สาม จุดประสงค์ด้านทักษะข้อที่สองระบุว่า เขียนข้อเท็จจริงและข้อคิดเห็น จากสิ่งที่กำหนดให้ได้ ดิฉันประเมินวัตถุประสงค์ข้อนี้ ด้วยการให้นักเรียนทำใบงาน การเขียนข้อเท็จจริงและข้อคิดเห็นรายบุคคล ซึ่งนักเรียนมีผลคะแนนอยู่ในร้อยละเจ็ดสิบขึ้นไป คิดเป็นร้อยละหนึ่งร้อยค่ะ สิ่งที่ดิฉันได้นำเสนอไปข้างต้น คือคลิปแรงบันดาลใจ ในการจัดกิจกรรมการเรียนการสอน ตามแผนการจัดการเรียนรู้ เรื่องการแยกข้อเท็จจริงและข้อคิดเห็น ของนักเรียนระดับชั้นประถมศึกษาปีที่ห้า ขอขอบพระคุณค่ะ